เอเจนซี่กามินแถลง เผยสัญญา 19 ข้อหลังดราม่าแน็กชาลีสนัน เอเจนซี่กามินออกแถลงการณ์ชี้แจงไทม์ไลน์สัญญากับกามิน ยืนยันสัญญาที่ทำไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานในไทยเลย ไม่เข้าใจทำไมถึงถูกวิจารณ์แง่ลบแบบนั้น สัญญาที่ทำกับกามินไม่เป็นรายลักษณ์อักษร แค่ลงทะเบียน เกี่ยวข้องกับการทำงานที่เกาหลี เท่านั้น บริษัทสนับสนุนชาลีและกามินมาตลอด ทำไมถึงโดนด่า โดยบทสรุปแถลงการณ์จาก PI Corporation มีดังนี้ กามินกับ PI ได้มีการทำงานร่วมกันตั้งแต่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน 23 วงเล็บก่อนจะเจอชาลี แต่ยังไม่มีสัญญานะ เป็นเพียงการลงทะเบียน 28 กันยายน 24 PI กับกามินได้เลื่อนประชุมเรื่องสัญญาในส่วนการทำงาน โดยจำกัดเฉพาะงานในเกาหลีเท่านั้น ส่วนประเทศอื่นๆ คืออิสระไม่มีข้อผูกมัด เพราะตอนประชุมกามินแจ้งว่าจะร่วมงานกับชาลีที่ไทย 8 มีนา PI ยังเข้าไปช่วยตรวจดูรายละเอียดข้อสัญญาที่ต้องร่วมงานกับชาลี และคอยสนับสนุนกิจกรรมที่ทำกับชาลี 5 พฤษภาคม กามินบอกว่ารอให้งานซาลงก่อนแล้วจะพิจารณาสัญญากับ PI วงเล็บในส่วนการทำงานที่เฉพาะเกาหลี PI จะดูแลแค่ในส่วนโฆษณาที่เป็นของเกาหลี แต่ในส่วนที่เป็น TikTok Instagram กามินทำได้อิสระ รวมไปถึงรายได้จาก live stream ด้วย 28 สิงหาคม กามินแน็กจบความสัมพันธ์ 18 สิงหาคม กามินได้รับเชิญไปร่วมงาน TikTok ที่เกาหลี แต่กามินไม่สบายใจที่จะไปคนเดียว PI ก็เลยไปด้วย และในวิดีโอ กามินก็ได้มีการพูดขอบคุณชาลี 29 สิงหาคม กามินขอระงับการเซ็นสัญญาออกไปก่อน เพราะกลัวประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นจะทำให้บริษัทเสียหาย แต่พอข่าวออกไป PI ก็โดนถล่มโจมตี ทางกามินก็ทักเข้าไปขอโทษ ส่วน PI มองว่าตนยังไม่ได้มีสัญญาร่วมกับกามิน และมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ก็เลยไม่ได้ออกมาแถลง ทาง PI ยืนยันหลักฐานว่าตนไม่ได้มีส่วนในการแยกพวกเขาออกจากกัน เพื่อเข้าสู่ตลาดไทย ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ